OHMSHOWstudio.
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก YouTube ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับ OHMSHOWstudio กันอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์วันนี้ก็คือมีอะไรมาโชว์กันบ้างนะครับ วันนี้มันคืออะไรครับ เป็นแผ่นๆใหญ่ๆนะครับ แกะดูกันหน่อย ฉีกเลยนะครับ ผมฉีกเลยนะครับ จะได้มาดูกันว่าข้างในมันคืออะไรแต่แนวแทนแทน มันคือใบมีด ใบมีดตัดหญ้านะครับ แบบวงเดือน อ่ะ เดี๋ยวแกะหน่อยนะครับ คัตเตอร์ก็ใบก็คมเหลือเกิน ใส่ต้องเปลี่ยนใบแล้วนะครับ ทู่หมดแล้ว อ่าห่อมาดีนะ ปกติแล้วสินค้าถ้าเป็นแบบนี้มันไม่ได้แตก มันไม่มีการแบบแตกหรือว่าฉีกขาดอ่ะ จริงๆแล้วไม่ต้องไม่ต้องห่อกันกระแทกก็ได้นะ แต่ว่าร้านเขาก็พิถีพิถันนะครับ เขาก็ยังห่อกันกระแทก เป็น air bubble แบบนี้มาให้นะครับ แล้วก็จะส่งเร็วมากเลยนะ ตัวนี้ครับผมเพิ่งสั่งไปเองของมาถึงแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นเองนะครับ เป็นใบ ใบมีดตัดหญ้าแบบวงเดือยนะครับ เอ้ยวงเดือนนะครับ คือของเก่าผมนะมันนั่นไปหมดแล้วเออผมว่าจะหยิบของเก่ามาให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปหยิบของเก่ามาก่อน อ่านี่ครับมาให้ดูสภาพของใบมีดของเก่านะครับ คือผมไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้ได้รับคมมันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันเป็นลักษณะของการงอแบบนี้ อ่าเนื่องจากว่าช่วงเวลาที่เราตัดนะครับ มันไปโดนพวก ก้อนหินใหญ่ๆครับ โดนเสาไฟฟ้านะครับ แล้วก็ โดนตอไม้ขนาดใหญ่บ้างอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันก็จะไปทำให้ใบมันเป็นคดงอแบบนี้นะทีนี้พอพอมันแกว่งเนี่ย พอมันตัดอ่ะ มันทำให้เครื่องตัดหญ้าเราสั่นมากนะครับ มันจะสั่นมากนะครับ แล้วก็ไม่คม สั่นพอสั่นเสร็จเราก็จะเหนื่อย มันจะสั่นสะท้านแขนไปหมดนะครับ ทีนี้ข้อแตกต่างระหว่างสองใบชนิดนี้นะครับ ก็คือก็อย่างทุกคนอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นใบแบบไอใบมีดแบบเนี้ย ใบมีดแบบใบเหล็กธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับ คือเวลามันหมุนตัดอ่ะ พอมันไปเจออะไรสักอย่างหนึ่งสมมติมันไปเจอเสาแบบนี้หรือเจอก้อนหินเจอตอไม้อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะสับเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ พอมันสับเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะกระเด้ง สับปุ๊บมันก็เด้งออก ถ้าเกิดอันนี้มันไม่ขาดนะ ถ้ามันขาดก็ขาดไปเลย แต่ว่าพอมันสับมันก็เด้งออกนะครับ มันก็เด้งออกสถานมือนะครับ มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ใบจะ หลุดได้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่ามันมันมีการสั่นสะท้านเวลามันกระแทกพวกนี้ปึ้งปึ้งปึ้งเนี่ยมันกระแทกบ่อยๆนะครับ มันอาจจะไปคลายล็อกตัวน็อตนะครับ เวลามันตัดนะมันเพราะเวลาไปเจอเสาเนี่ย แต่ข้อดี เวลามันไปเจอเสานะครับพอเจอตอไม้แข็งๆเนี่ยตัดปุ๊บมันกระเด้งเลยไงมันสับไปเงี้ยปุ๊บแล้วมันกระเด้งเลยเพราะว่ามันมันมีแค่หมุนแค่นี้เองสองใบนะครับ ปุ๊บกระเด้งนะครับ บางทีคือตัดหญ้าหลุดมือเลยก็มีนะครับ บางทีนะครับสะบัดสะบัดซะจนหลุดมือเลยนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือมันลับคมง่ายนะครับ มันลับคมง่ายเอาไปใส่หินเจียไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันมีแค่สองฝั่งแค่นี้นะครับ มันลับคมง่ายจริงแล้วการดูแลมันจะง่ายที่สุดแล้วนะครับ ใบมีดตัดหญ้าแบบนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกว่าข้อเสียคือมันจะเป็นแบบนี้มันจะมีการถ้ามันไปเจออะไรเนี้ยมันจะคดงอมจะอะไรได้นะครับ ก็มีดีมีเสียธรรมดาครับของสินสินค้าแบบนี้นะครับ ก็อยู่ที่ความถนัดแล้วก็หน้างานนะครับ ว่าหน้างานเป็นแบบไหนเราก็เลือกใช้ใบแบบนั้นนะครับถ้าบางคนบอกว่าถ้าเป็นลุยหญ้าสูงๆยาวๆหน่อยๆหญ้าสูงๆยาวๆนะ ให้เอาตัวนี้ลุยเข้าไปก่อนเลยนะครับ แต่ทีเนี้ย ผมก็ ผมก็ได้ลองอันนี้อยากจะลองอันนี้บ้างนะครับ เพราะว่าใช้นั้นจนจนมันพังแล้วก็เลยอยากมาลองใบแบบใหม่นี้บ้าง ก็เป็นใบสิบนิ้วนะครับ ก็ความถามว่าหน้างานที่หน้างานที่กินหญ้าก็ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ไม่ห่างไม่หนีกันเท่าไหร่เพราะถ้าเกิดไปใช้ใบเล็กๆมันตัดแล้วมันเหนื่อยไงนะครับ พอเราใช้ใบกว้างเนี่ยมันก็จะประหยัดเวลาไปหน่อยนะครับที่ถามว่าเนี่ยหน้างานในการกินหญ้า ก็ใกล้ๆเคียงกันสิบนิ้วนะครับสี่สิบฟัน เขาบอกแบบนี้เขาเรียกว่าแบบติดเล็บนะครับ คือมันจะมีเล็บเล็กๆอย่างเงี้ยติดมาที่ ที่ตัวไอ้ กงจักรมันตรงเนี้ยเนาะเออตรงที่ปลายใบที่ปลายใบตัดมันนะครับ ส่วนขั้นตอนการติดตั้งก็ไม่ต่างจากนั้นเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนวันนี้ผมเดี๋ยวจะช่วงเดี๋ยวจะติดตั้งให้ดูนะครับ แล้วก็ จะทดสอบการตัดให้ด้วยเพราะผมก็อยากจะลองเหมือนกันว่าว่าตัดมันเป็นไง นี่นะครับให้เห็นกันชัดๆนะครับ ว่าติดเล็บมันเป็นยังไงเนี่ยเขาติดเล็บมาแบบนี้นะครับ ตราม้าบินเก้าเก้าเก้านะครับผม ตัวนี้ผมซื้อมานี่น่าจะ อ่าเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ประมาณมีหลายราคามีแปดสิบเก้ากับเก้าสิบเก้าครับตัวนี้ เดี๋ยวลองติดตั้งแล้วก็ลองทดสอบใช้ดูก่อนนะครับรูผมอยากรู้ว่ารูตรงนี้เท่ากันไหม อ่าเท่ากัน โอเคเดี๋ยวตามไปทดสอบกันครับผม ก็โอเคนะครับ หลังจากที่ได้ทดสอบ ตัดหญ้าด้วยใบตัดแบบวงเดือนเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกว่า มันก็ดีนะ คือเวลาที่ตัด อ่าตัดหญ้า ตัดหญ้าประเภทสนามหญ้าหน้าบ้านเราเองนะครับ พวกหญ้าเล็กๆตัดได้ดีนะครับ แล้วก็บริเวณที่มี ข้อดีเลย ข้อดีเลยก็คือ มันไม่กระเด็นครับ ก็คือพวกเศษหินพวก เศษกิ่งไม้พวกเศษไม้อะไรต่างๆที่อยู่บนพื้นแล้วเราตัดไปโดนเนี่ยมันไม่กระเด็น นะครับ เศษหินก็ไม่กระเด็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นใบที่เล็กๆเนี่ยมันไม่ได้ไปตีใบ มันไม่ได้ไปตีพวกเศษไม้เศษหินอะไรพวกนี้มันกระเด็นกระดอนออกไปนะครับ แล้วบางทีก็กระเด็นมาโดนขาเราด้วยนะเออเวลาเราตัดด้วยใบไอใบมีดแบบแบบแบบธรรมดานะครับ ใบมีดตัดหญ้าที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมๆธรรมดาถูกไหมครับ แต่ทีเนี้ยประเด็นก็คือถ้าเกิดว่าเป็นหญ้าที่มันหญ้าที่มันค่อนข้างสูงแล้วครับสูงประเภทแบบ ต้นหญ้าหญ้าที่เยอะๆหนาๆแล้วก็หญ้าสูงๆเนี่ยผมว่าแนะนำให้ใช้ เป็นใบมีดแบบ แบบปังตอเป็นใบมีดธรรมดาดีกว่าที่มันเป็นสี่เหลี่ยมๆธรรมดานะครับ อันนั้นน่ะมันจะลุยลุยเข้าไปดีกว่านะครับ แล้วค่อยเอาไว้เนี่ยตามแต่งได้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ข้อดีอย่างก็คือมันตัดพวกกระตัดไม้ที่มันเป็น ตัดต้นไม้ได้เลยนะครับ ต้นไม้ที่แบบว่าความ ต้นยังไม่ใหญ่มากเนี่ยครับ ตัดง่ายผมก็ตัดหมดเลยเดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูด้วยนะครับ ตอนตัดทั้งตอนตัดต้นไม้แล้วก็ตอนตัด ที่มันเป็นตัดบริเวณที่มันมีหินเยอะๆนะครับ ตัดบริเวณที่มีหินเยอะๆมันจะไม่กระเด็นผมตัดให้ดูเลยนะครับ เอากล้องถ่ายให้ดูเลยว่าหินไม่กระเด็นเลยนะครับ มันนิ่มมือเลยครับว่าถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดเป็นใบมีดแบบตัดธรรมดานั้นมันจะสะท้านมือนะครับ มันจะสะท้านมือรู้สึกได้เลยเวลาที่เราตัดโดนต้นไม้ สักหนาสักแบบประมาณนิ้วหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็นตัวนี้ก็ ตัด ได้แบบไม่ต้องห่วงเรื่องที่ว่ามีสิ่งของกระเด็นมาโดนตัวเรานะครับ ไม่มีหญ้าเยอะปกตินะหญ้าจะกระเด็นขึ้นหน้าขึ้น แล้วก็มีก้อนหินกระเด็นเข้าหน้าอะไรแบบนี้ด้วยนะเออแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้ไม่มีตัด แต่ข้อเสียเนี่ยคือถ้าเกิดตัดตรงหญ้าเยอะๆเนี่ยหญ้ามันจะไม่แบบเหมือนมันมันเคลียร์เดมันเคลียร์ทางมันเปิดทางไม่ได้ไงนะครับ เพราะว่าเพราะว่ามันไม่มีแรงตีหญ้าให้มันกระเด็นออกไปนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นใบมีดธรรมดามันจะตีหญ้าล้มแล้วก็กระเด็นออกไปด้วยนะครับ ตัวนี้มันตัดแล้วมันก็ล้มอยู่กับที่นะเราเราต้องมาโกยเองเราต้องเอาใบเนี่ยมาโกยอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มันจะแล้วมันจะตัดด้านเดียวนะ เวลาที่เราเหวี่ยงซ้าย มันจะมันจะเพราะว่าใบมีดมันอยู่ด้านนี้ไงครับ มันจะกินเฉพาะเวลาที่เราเหวี่ยงไปทางซ้ายมือตัวเองอะนะแต่เวลาที่เหวี่ยงมาทางขวาเนี่ยมันจะไม่ค่อยกินหญ้าเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ตัดเท่าไหร่นะครับ มันจะคมเฉพาะเหวี่ยงทางซ้ายนะครับ เราก็ต้องเก่งแล้วก็จะให้มันจิกลงหน้าดินนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันตัดได้เกลี้ยงขึ้นนะครับ มันก็มีมันก็เหมาะสมกับกับหญ้าเล็กมากกว่านะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เหมาะสมกับหญ้าเล็กเหมาะสมกับพื้นที่ที่มีพวกก้อนหินนะครับแล้วก็เศษไม้กิ่งไม้คือมีเศษพวกวัสดุอุปกรณ์อะไรเยอะๆที่มันพร้อมที่จะกระเด็นเข้าตัวเองพร้อมที่จะกระเด็นไปโดนสิ่งรอบข้างเช่นใกล้บริเวณที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช้แบบนี้ได้เพราะว่ามันไม่กระเด็น นะครับแต่ถ้าไม่ที่โล่งๆแล้วก็หญ้าหนาๆเยอะๆเนี่ยใช้ใบมีดตัดธรรมดาไปเลยเดี๋ยวผมคงต้องไปซื้อเพิ่มอีกใบหนึ่งละเพราะว่าบางที่ที่มันเป็นเป็นหญ้าสูงๆเยอะๆเนี่ย มันต้องใช้ใบมีดธรรมดาตัดนะครับอันนี้เอาไว้แต่งตัดหน้าบ้านตัดบริเวณที่มันมีก้อนหินได้นะครับ แล้วก็ข้อดีของอันนี้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ หมดปัญหาเรื่องหญ้าพันนะครับก็คือ ปกติถ้าเกิดเราตัดด้วยใบธรรมดาเนี่ยหญ้าจะมาพันหญ้ามันชอบมาติดมาพันบริเวณใบมีดแบบนี้นะครับน่ารำคาญต้องต้องหยุดเครื่องแล้วก็มาดึงแกะออกครับแต่ตรงนี้ไม่มีไม่มีปัญหาเรื่องหญ้าพันนะครับหญ้าเหนียวพันอะไรไม่ค่อยมีเลยนะครับ ไม่มีหญ้าไม่มีปัญหาเรื่องหญ้าพันไม่มีปัญหาเรื่องก้อนหินกระเด็นนะครับตัวนี้ดีตัดหญ้าเล็กได้แต่ถ้าเกิดเปิดทางหญ้าใหญ่แล้วก็สูงแล้วแนะนำให้ใช้ใบตัดธรรมดาดีกว่านะครับ ก็รีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใบมีดก็โอเคมันแล้วแต่พื้นที่นะ จริงๆแล้วควรจะมีให้ครบทุกใบทุกชนิดเนี่ยดีที่สุดครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ